สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่เมย์นะคะ ในช่อง Blackmay Channel นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินทางไปสำเพ็งกันเนาะตอนนี้ก็อยู่กับพี่แตมแล้วก็พ่อแม่ของพี่แตมด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีพ่อแม่ของพี่แตมพาไปเนาะไม่ต้องลำบากนั่งรถไปเองนะคะ เราก็จะไปซื้อของนะคะที่สำเพ็งเพื่อมาจัดกิจกรรมให้น้องๆกันนะคะ ในกิจกรรม Home Sale Stamp Brand เทนีเพื่อน้องนะจ๊ะในวันที่ แปดถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมมากันนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ อ้าวตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สำเพ็งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับพี่สแตมแตนแตนแตนพี่สแตมกำลังวุ่นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาซื้อของนะคะ จัดกิจกรรมในร้านนะคะแล้วก็ซื้อสกุชชี่เนี่ยไปเติมที่ร้านเป็นบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรกันไปบ้างว่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย แล้วตอนนี้นะคะเราก็ช็อปที่สำเพ็งกันเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแต่ยังไม่บอกนะคะว่าเราเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่คลองถมนั่นเอง ดูพี่สแตม say hi น้องๆหน่อยไหม
ใช่
วันนี้พี่สแตมเครียดมากนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปจากคลองถมบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวของทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตอนที่เราช็อปเสร็จสิ้นหมดแล้วทุกที่นะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ค่ะตอนนี้นะคะก็ซื้อของที่สำเพ็งแล้วก็คลองถมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็เป็นกระดูกของ Toy Box Shop นะคะ ที่เราไปได้มานะ นี่นะน้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะ ก็มาที่ร้านเลยนะคะเสาร์อาทิตย์นี้มีลงที่ร้านเลยนะ แล้วก็มีน้องหมาแพทแพทซูนะจ๊ะก็มีสามสีด้วยกันนะ ตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้เป็นสีเทานะจ๊ะเดี๋ยวลองดูให้ดูนะ นี่ตัวใหญ่มากๆ มีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสีออกเหลืองๆ ส้มๆ นะ สีเหมือนสีอิฐ อิฐอ่อนๆ นะจ๊ะ ตัวนี้นะ แล้วก็นี้นะคะ สีที่สามนะคะ เป็นสีเหลืองเลย ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ น้องหมาหน้าตาจิ้มลิ้มตัวใหญ่มากนะ น้องหมาแพทแพทซูนะจ๊ะ ก็มีลงที่ร้านเหมือนกันเสาร์อาทิตย์นี้นะ
ไม่เอาอยากให้จุด
แล้วก็นี่นะคะก็คือกล่องสุ่มนะคะ ที่เราจะเอาไปทำกล่องสุ่มให้กับน้องๆกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ
ให้เมย์มันให้เมย์มันคิดเงินจ่ายเงิน
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โฮมโปรนะคะ หลังจากที่ได้ของจากได้สกุชชี่จากสำเพ็งมาแล้ว เราก็ได้กล่องนะคะ มาทำกล่องสุ่มจากคลองถมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเดินหาชั้นนะคะ เพื่อที่จะไปวางของเซลล์ให้น้องๆได้เลือกกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาชั้นกันอยู่เนาะ นี่พี่แตม
ของเยอะมากวันนี้ของขึ้นราคาโดยแม่บ่น
น่ารักไหมคะ
โอ้น่าสมมาก
โอ้ดูดูดูคุณแม่ให้ดูกล่องนะ
โอ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่นี่
คุณ
โอ้สองพัน
อืม
แม่จะหา
ห้ากับ
หาไปวาง แล้วแล้วตอนนี้เราก็ได้ชั้นมาที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะเราได้ชั้นทั้งหมดหนึ่งชั้นนะเอาไว้ใส่ของเซลล์แล้วก็เป็นพวกชั้นไม้เอ้ยชั้นพลาสติกที่เราจะเอาไว้ไงนะเอาไว้วางของ ตรงกลางร้านนะฮะตอนแรกก็จะใช้โต๊ะแต่โต๊ะไม่ได้เอามาก็เลยใช้พวกนี้แทน
ใช่ ใช้เป็นชั้นแทน
อือฮึ
นะ
มันหน้าตาดีอ่ะ
ใช้เป็นชั้นวางของแทนนะคะ แล้วก็อันนี้ กล่อง
เซลล์หนึ่งร้อยประมาณนี้แห่ละราคาประมาณนี้
ใช ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบอืมใช่ประมาณนี้
ประมาณร้อยร้อยนิดๆ ใช่ อันนี้จะเป็นสกุตจะเป็นสกุตชี่ที่แบบจับคู่เซลล์กล่องเนี้ยนะ
อืม
เออ แล้วชั้นพวกนี้ก็คือ ชั้นพวกนี้ก็คือจะเป็นชั้นที่เหมือนแบบว่าใส่ของเซลล์ที่วางไว้กลางร้านนะ จะมีทั้งหมด หกถึงแปดคู่เลยนะ คิดดูของเซลล์เยอะขนาดไหน
อืมเยอะจริง
เออบอกซิถ้าเด็กๆไม่มาจะเป็นยังไง
ไม่มาก็ร้องไห้นะนานๆทีจะได้มีของเซลล์แบบนี้นะ
พลาดหนักมากนะ <laughs> เออ
หนักมากซื้อไปขายต่อก็คุ้มอ่ะ
เป็นไงล่ะ พี่แตม spoil สุดนะ
เฮ้ยง่วงนอน
พี่แตมง่วงแล้วนะ เดี๋ยวเรารอเขามาคิดเงินกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านพี่แตมเลยเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูสภาพร้านพี่แตมก่อนว่าก่อนจัดร้านเนี่ยสภาพร้านพี่แตมเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านพี่สแตมแล้วนะ อ่า ก็เดี๋ยวมาดูสภาพก่อนที่เราจะจัดร้านกันเลยนะคะ ว่าสภาพเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย และนี่นะคะก็คือสภาพก่อนที่จะจัดร้านนะคะ ก็จะเละๆแบบนี้เลยนะ นี่นะ คือเละมากนะคะ คือของทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของที่แบบว่าพี่แตมเนี่ยจะเอามาเซลล์ทั้งหมดเลยนะ ของที่กองอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ จริงๆก็คือมีเยอะกว่านี้แต่คือมันยังไม่ได้จัดไม่ได้อะไรนะ มันก็เลยยังไม่ได้เป็นระเบียบนะคะ นี่นะ ไหนพี่แตมบอกหน่อยว่างานมีวันไหนบ้าง
งานมีวันที่แปดถึงเก้ากรกฎาคมนะครับคือวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนาะ ก็ตั้งแต่งานเริ่ม สิบโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งเลยฮะก็มากันได้นะมีกิจกรรมเยอะมากทั้งช็อปกุชชี่ลดราคาแล้วก็อื่นๆเยอะแยะเลยอ่ะมากันได้เลย
อ่า แล้ววันนี้นะคะ พี่เมย์กับพี่แตมก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แตม
บ๊ายบาย